นักเรียนฟังนะ อาหารหลักนั่นมีห้าหมู่ พวกหนูหนูรู้แล้วใช่ไหม หมู่หนึ่งมีเนื้อนมถั่วไข่หมู่สองนั้นไส้ข้าวแป้งเผือกมัน หมู่สามมีคือผักใบเขียวหมู่สี่ส้มเปรี้ยวอีกผลไม้หวานหมู่ห้าเขาว่าไขมันชะหมู่ห้าเขาว่าไขมันนมเนยน้ำมันมะพร้าวเอ่ยอ่ะได้ไหมได้ไหม เออเดี๋ยววนซ้ำสองรอบนะคะจังหวะเดียวกัน อ่ะ ลุกนะคะร้องพร้อมกับคุณครูไปเลยทุกคนเปิดไมค์เปิดไมค์ใครที่เปิดไมค์ลบห้า เออเปิดไมค์เปิดไมค์อ่าดีมากเลยวันนี้เปิดไมค์อ่ะแล้วอ่ะโอเคเปิดไมค์เปิดกล้องด้วยก็ดีนะเห็นหน้าเห็นตากันหน่อย พร้อมยัง พร้อมยังร้องนะทุกคนร้องนะ เดี๋ยวอาจารย์เออ อาหารหลักนั่นมีห้าหมู่พร้อมกันเลยพวกหนูหนูรู้แล้วใช่ไหม หมู่หนึ่งมีเนื้อนมถั่วไข่ หมู่สองนั้นไส้ข้าวแป้งเผือกมันหมู่สามคือผักใบเขียวหมู่สี่ส้มเปรี้ยวอีกผลไม้หวาน หมู่ห้าเขาว่าไขมันชะ หมู่ห้าเขาว่าไขมันนมเนยน้ำมันมะพร้าวเอ่ย เออได้ไหมได้ไหม ร้องทีละคนเลยดีกว่าเริ่มจากสุพรรษาก่อนเลยสุพรรษาไม่ร้องเลยอ่ะอาจารย์ เห็นสุพรรษานั่งเงี้ย เนี่ยนั่งนั่งเงี้ยนั่งเงี้ยเออไม่ร้องเลยอ่ะเออ เดี๋ยวให้สุพรรษาร้องเลยอ่ะ ร้องทีละคนดิเนี่ยเราเรียนกันห้าหกเนี่ยเราจี้กันได้แน่นอน หรือเริ่มต้นที่ใจมั่นก่อน
ร้องทีละคนเหรอคะ ร้องทีละคนเหรอคะคุณครู
นะ เออเลอะร้องร้องทีละคนเลยเดี๋ยวให้ร้องสอบด้วยดีไหมเออร้องได้ละสิบคะแนน เดี๋ยวบวกคะแนนเลยเดี๋ยวบวกคะแนนเลย อุ้ยเนื้อหาหายลืมไปเปลี่ยนหน้าเนื้อหาหายอ่ะเอาใหม่เลยอ่ะ ใครก่อนดีใครก่อนดี วันนี้วันที่อะไหร วันนี้วันที่สิบสองอ่ะมีใครเลขที่สิบสองไหมคะในนี้
ผมครับ
อ้าวสัทนาพอดีไป สัทนาเริ่มก่อนเลยลูกเออสัทนาเริ่มก่อนเลยอันนี้ซุ่มนะเนี่ยอ่ะ ลองดูฟังบทเพลงสัทนา
ร้องไม่เป็นนะครับครู
อะไรนะ
ร้องไม่เป็นอ่ะ
ก็เนี่ยไงเมื่อกี้อาจารย์ก็ลองให้ฟังแล้วไงอ่ะไหนลองร้องไหนลองร้องสิลอง ลองร้องฉบับเราอ่ะสไตล์เราก่อนอ่ะเอออ่ะ
ผมอ่านเป็นอย่างเดียวครับร้องไม่เป็นครับ
เดี๋ยวใส่ทำนองให้มา
อ้าว
มาเลย
อาหารหลักมีห้าหมู่พวกหนูหนูรู้แล้วใช่ไหม หมู่หนึ่งมีเนื้อนมถั่วไข่หมู่สองนั้นใช้ข้าวแป้งเผือกมัน หมู่สามผัก
หมู่สามมีผักใบเขียว
ผัก หมู่สี่ส้มเปรี้ยวอีกผลไม้หวาน หมู่ห้าเขาว่าไขมันชะหมู่ห้าเขาว่าไขมันนมเนยน้ำมันมะพร้าวเอย
อ่าก็พอได้แต่ต้องเป็นจังหวะนิดนึงอ่าเดี๋ยวมาฟังสุภัตตาดีกว่าสุภัตตาเนี่ยร้องได้แน่นอนเลยครูดูแล้วเนี่ย ต้องร้องได้แน่นอน อ่ะสุภัตตาโชว์แบบ อ่ะไม่เอาอ่านแบบเมื่อกี้นะเมื่อกี้สัทนะเขาอ่านเราขอเป็นแบบ เออสำเนียง ลูกทุ่งมาเลยลูกมาเลยลูกอืม เอาเริ่มเลยลูกอ่ะสุภัตตาเร็ว อาหารหลักนั่นมีห้าหมู่
อาหารหลักนั้นมีห้าหมู่ พวกหนูหนูรู้กันรู้แล้วใช่ไหม หมู่หนึ่งมีเนื้อ นมถั่วไข่ หมู่สอง นั้นไซ ข้าวแป้งเผือกมัน หมู่สามหรือผักใบเขียว หมู่สี่ส้มเปรี้ยวอีกผลไม้หวาน หมู่ห้าเขาเรียกว่าไขมันชะ หมู่ห้าเขาเรียกว่าไขมันนมเนยน้ำมันมะพร้าวเอย
<laughs> อันนี้คือเรียกว่าร้องแล้วใช่ไหมลูกอืม <laughs> อ่ะสุพรรษาสุพรรษาต้องให้ร้องกับเพื่อนนี่ยังไม่มีใครร้องถูกใจสันทัดเลยนะเนี่ยอืม เธอเธอต้องมีต้องมีคำว่าจังหวะต้องมีคำว่าทำนองใส่เข้าไปในเพลงด้วย อาหารหลักนั่นมีห้าหมู่ พวกหนูหนูรู้แล้วใช่ไหม หมู่หนึ่งมีเนื้อนมถั่วไข่หมู่สองนั้นไส้ข้าวแป้งเผือกมัน หมู่สามคือผักใบเขียวหมู่สี่ส้มเปรี้ยวอีกผลไม้หวานหมู่ห้าเขาว่าไขมันชะหมู่ห้าเขาว่าไขมันนมเนยน้ำมันมะพร้าวเอ่ย ยากตรงไหนเนี่ยเพลงก็ออกจะร้องเนื้อหาก็ง่ายเออ อ่ะ สุพรรษากับนันนิชานี่ใครก่อนดีอืม นันนิชาบอกกำลังเช็ดคิด
อันนี้ อันนี้ช้าก่อนก็ได้ค่ะ
กำลังเช็ด อ่าโอเคนันนินันนิชาว่าไปมานันนิชา
ไม่ อาหารหลักนั้นมีห้าหมู่ พวกหนูหนูรู้แล้วใช่ไหม หมู่หนึ่งมีมีเนื้อนมถั่วไข่
อืม
หมู่สองนั้นใช้ข้าวแป้งเผือกมัน
น้ำใจขาวแป้งเผือกมัน
หมู่สามคือผักใบเขียว หมู่สี่ส้มเปรี้ยวอีกผลไม้หวาน
จะ
หมู่ห้าเขาว่าไขมันชะ
จะ
หมู่ห้าเขาว่าไขมันนมเนยน้ำมันมะพร้าวเอย
เออ ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเออดีกว่าคนอื่นนิดนึงอ่ะสุพรรษาอย่ายอมลูกสุพรรษา อืม มาเลยลูกสุพรรษาเนี่ยสุพรรษาร้องอ่ะอืมนี่มีนักร้องไหมมีใครร้องเพลงเก่งไหม อืม
อาหารหลักนั้นมีห้าหมู่ พวกหนูหนูรู้แล้วใช่ไหม หมู่หนึ่งมีเนื้อมีเนื้อนมถั่วไข่ หมู่สองนั้นไส้ข้าว ข้าวแป้งมัน เผือกมัน
<laughs> เอาเลยต่อหมู่สามคือผักใบเขียว
หมู่สามผักใบเขียว หมู่สี่ส้มเปรี้ยวอีกอีกผลไม้หวาน หมู่ห้าเขา เขาว่า
ไขมัน
ไขมัน
ชะ
หมู่ห้าเขาว่าไขมัน นมเนยน้ำมันมะพร้าวเอย
เออพอได้พอจะได้ ของผู้ชายกันบ้างสิผู้ชายเมื่อกี้ใครยังพัฒนาเออพัฒนาในดีกว่า
ครับ
พัฒนาร้องมายัง อ้าวเกิดอะไรขึ้น
<coughs>
หน้าจอครูหายเฉย
สวัสดีครับ ครับผม ผม
แป๊บ แป๊บนะลูกทำไมหน้าจอครูหายนักเรียนเห็นหน้าจอครูไหมตอนนี้ หายเฉย ใหม่เชื่อมต่อใหม่
ไม่ครับ
แป๊บหนึ่ง ตอนนี้หน้าจอมันไม่มีใช่ไหมมันขึ้นว่า on your iPhone or iPad ใช่ไหมอาจารย์กำลังเชื่อมต่อ iPad อยู่แป๊บหนึ่งนะ มันไม่ยอมเชื่อมให้ งองแงแล้วเริ่มงองแงแล้วสัญญาณอินเทอร์เน็ตเริ่มไม่เป็นใจแล้ว ภัทรดนัยบอกดีใจเลยจะได้ไม่ต้องร้องเพลงใช่ไหม <laughs> เฮ้ยจริงนะเนี่ยมันมันมันต่อกันไม่ได้อะตอนนี้นักเรียนไม่เห็นเนื้อเพลงแล้วใช่ไหมคะ
ครูส่งเพลงมาในไลน์เนี่ย
อ่าในไลน์ก็มีอ่าโอเคมาแล้วมาแล้ว
อ่านในนี้ด้วย
อ่าแล้วแล้วเอา
<coughs>
เอาอีกคนนึงเอาคนสุดท้ายแล้วพอละที่เหลือรอดที่เหลือเดี๋ยวเดี๋ยวให้ไปซ้อมร้องเอาเอง อ่ะเร็วเร็วพัฒนาดนัยอีกคนนึงอ่ะมา
คุณผม คนคนสุดท้ายผมอ่ะ อาหารหลักนั้นมีห้าหมู่ พวกหนูหนูรู้แล้วใช่ไหม
ได้ไหม
หมู่ เนื้อนมถั่วไข่ หมู่สองนั้นไซข้าวแป้งเผือกมัน หมู่สามคือผักใบเขียว หมู่สี่ส้มเปรี้ยวอีกผลไม้หวาน หมู่ห้าเขาว่าไขมันชะ หมู่ห้าเขาว่าไขมันนมเนยน้ำมันมะพร้าวเอ่ย
เออ เออพัฒนาดนัยเออพอจะได้พอจะได้เออโอเคโอเค อ่ะถือว่าผ่านนะคะถือว่าผ่านเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวอาจารย์มีให้สอบร้องเพลงดีไหมเออใครร้องเพลงนี้ได้มีจังหวะด้วยเอาไปเลยเพลงละสิบคะแนนดีไหมเออ อ่ะวันนี้อาจารย์มีการบ้านหนึ่งชิ้นลูกการบ้านของอาจารย์นะคะ ก็คือเนี่ยเลยนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์ให้ดูอันนี้ อาจารย์แชร์ใหม่นี่อาจารย์ทำเป็นแบบนี้มาให้นะคะ นี่เป็นหนึ่งไฟล์ภาพแบบนี้นะคะ ซึ่งซึ่งก็คือเหมือนเดิม ให้หนูทำไมคะ กาลงไปได้เลยนะคะ ให้หนูอ่าน อาหารจำพวกเนื้อสัตว์ต่างๆ อยู่ในหมู่ใดอ่ะหนูว่าหมู่ใดลูกหมู่หนึ่งหมู่สองหมู่สามหมู่สี่หนูว่าอยู่หมู่ใดตอบเลย
หมู่หนึ่งหมู่
อ้าว
หนึ่งครับ
หนึ่ง
แสดงว่าเรียนตั้งใจ ถ้าหนูคิดว่าหมู่หนึ่งหนูก็ทำไมลูกตอบเลยนะคะ พิมพ์ตอบเลย หนูโทรมาทำไมทำไมคะหนูก็อาจจะวงกลม หรือหนูอาจจะทำไมกากบาทก็ได้นะคะ อย่างข้อที่สองอาหารผักผลไม้ให้สารอาหารประเภทใดอ่ะหรือว่า
ข้อ
อะไรลูก
ข้อขอไข่ข้อขอไข่
อ่าข้อขอไข่อ่ะหนูก็กากบาทลงไปเลยนะคะ
วิตามิน
แค่นั้นเองนะคะ ข้ออื่นๆก็เหมือนกันอ่ะทีนี้มาดูตรงนี้ ข้อข้างๆ คือที่มันไม่พอครูก็เลยเอียงภาพเอา เพราะฉะนั้นเวลาหนูทำหนูก็ทำไมคะ หนูก็เอียงทำหน่อยละกันเนาะถั่วอยู่ในหมู่ที่เท่าไหร่ถั่ว
ถั่วอยู่ในหมู่ในใน
อ่าถั่วอยู่ในหมู่ที่หนึ่งหนูก็ทำไมคะ หนูก็พิมพ์เลขหนึ่งแล้วเอาเลขหนึ่งมาวางตรงนี้เลยได้ไหมคะลูก เออ ไม่ต้องไม่ต้องเขียนลงในสมุดนะทำลงในสมาร์ทโฟนของเราได้เลยนะคะ พิมพ์แล้วก็เอามาวาง แตงโมอยู่ในหมู่อะไร แตงโมผลไม้หมู่อะไร
ในหมู่ ในโปรตีน
เดี๋ยวเดี๋ยวแตงโมลูกแตงโม
วิตามิน
เกลือแร่ไหมคะ
เอ้ยวิตามิน
เออ อยู่ในหมู่วิตามิน วิตามินอยู่หมู่ที่สี่อย่างเงี้ยนะลูกนะ เออ น้ำมันอยู่ในหมู่อะไรน้ำมัน
ไขมันครับ
ไข่
หมู่
ค่ะ
ไขมันหมู่ที่เท่าไหร่หนึ่งสองสามสี่ห้า
ห้า
ห้า
อ่าหมู่ที่ห้าโอเค
ห้า
เนี่ยหนูก็ใส่เลขมาอย่างเงี้ยลูก เสร็จแล้วทำไมคะ หนูก็ ก็ส่งให้อาจารย์นะคะ ส่งให้อาจารย์ทางไลน์เหมือนเดิม อ่ะสมมุติว่าสมมุติว่า
ส่งในแชทส่วนตัวหรืออะไรคะ
สมมติ ใช่ ส่งในแชทส่วนตัวเหมือนเดิม อ่ะ สมมุติว่า มรดากลิ่นโฉมนี่มหนึ่งทับอะไรเนี่ยอ๋อหนึ่งทับสองเหรอ เดี๋ยวหนึ่งทับหนึ่งอ่ะนพรัตน์เนียนใจเก่งดีเนี่ยเพิ่งส่งการบ้านอาจารย์มาอ่ะสมมุติสมมุติว่าสมมุติว่าครูจะส่งงานให้นักเรียนนักเรียนจะส่งงานครูอย่างเงี้ย นักเรียนก็เข้ามาที่ไลน์ส่วนตัวครูเนาะ แล้วนักเรียนก็อย่าลืมดาวน์โหลดรูปภาพแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วเวลานักเรียนถามนักเรียนก็ไปกดที่ กดที่อะไร กดที่แก้ไขใช่ไหมแก้ไขภาพ เออ อย่างเช่น ข้อที่หนึ่งอย่างเงี้ย นักเรียนจะตอบหมู่หนึ่งนักเรียนก็ไปทำไมคะ เออไปพิมพ์ พิมพ์เป็นตัว x ก็ได้กากบาทเห็นปะแล้วหนูก็ค่อยเลือกตัว x เนี่ยเอามา เอามาวางไว้ข้อข้อที่หนึ่งอะไรแบบนี้นะคะ เออแค่นี้ก็พอให้อาจารย์รู้ว่าหนูเลือกข้ออะไร ข้อที่สองหนูตอบว่าอะไร หนูตอบว่าผลไม้อยู่หมู่วิตามินใช่ไหมอ่าหนูก็พิมพ์ตัว x เหมือนเดิมนะคะ แล้วหนูก็มาเลือกตัว x มาวางไว้หมู่วิตามิน แค่นี้เองง่าย ๆนะคะ อืม มีใครงงไหมลูก
ไม่ค่ะ
ไม่งงนะ ก็คือระบบเดียวของเราก็คือระบบเดิม นะคะ หมายความว่า ไม่ต้องทำลงในสมุดนะ แต่มันถามว่ามีมีงานที่จะต้องทำลงในสมุดไหม มีนะคะ มีแน่นอน แต่ว่าต่อช่วงนี้ไม่อยากให้ทำลงในสมุดเนาะ เออทำลงในสมาร์ทโฟน ถ้ามันง่ายกว่า นักเรียนก็จะชอบทำมากกว่านะ มันสะดวกนักเรียนด้วยเนาะ ไม่ต้องมาเขียนให้วุ่นวายนะคะ โอเค อ่ะ บ้านใครพัดลมดังมากลูกอย่างกับพายุฝุ่นเลยนะคะ ตอนนี้
ปิดแล้วครับ
บ้านของสุภตาแน่นอนเลยเนี่ย อ่ะ อาจารย์พัดปิดไมค์สุภตาไปแล้วนะคะ เสียงพายุก็จะหายไป
พัฒนัยครับ
ฮะ
ไม่ใช่ค่ะหนูหนูไม่ได้เปิดค่ะ
ม่วงปิดพัดลม
อ๋อ
ครู
พัทรนัยเหรอ
พัดลมนะครับ
อ๋อ รู้แล้ว ตัวการ ตัวการพัดลมเนี่ย พัทรนัยนี่เอง โอเค อ่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะขอจบนะคะ ในเรื่องของอาหารห้าหมู่นะคะ ว่ามันมีทั้งหมดห้าหมู่เนาะ สอนร้องเพลงก็สอนไปแล้ว การบ้านมีหนึ่งชิ้นนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะส่งไฟล์ภาพเข้าไปในโน้ตไลน์เหมือนเดิม นักเรียนมีหน้าที่ไปดาวน์โหลดรูปภาพมา แล้วก็มาทำ เสร็จแล้วก็ทำไมคะ ส่งกลับมาให้อาจารย์พัฒตรวจนะคะ อาจารย์พัฒก็จะให้คะแนนว่านักเรียนตอบถูกกี่ข้อ มีใครงงไหมลูก
ไม่ครับ
ไม่ค่ะ
ไม่งงนะคะ
ไม่มีค่ะ
อ่ะ ใครงงลูกว่าไป อ่ะ ไม่มีใช่ไหมคะ ได้ยินว่ามี อาจารย์หูเพี้ยนแล้ว โอเค ถ้าไม่มีนะคะ อาจารย์ก็ขอจบนะคะ ชั่วโมงสอนนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ เราเลิกก่อน ชั่วโมงหนึ่งเลยเนาะ เอาไว้ทำงาน อีกชั่วโมงหนึ่งเอาไป เอาไปทำงาน เดี๋ยวอาจารย์ลงเนื้อหาปุ๊บ นักเรียนก็ทำส่งได้เลยนะคะ ไม่ต้องรอวันเสาร์อาทิตย์นะคะ เขามันง่ายใช่ไหมลูก หนูสามารถทำส่งได้เลยนะคะ
ค่ะ
โอเค
ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ ก็ สวัสดีค่ะนะคะ เชิญออกเลยค่ะ
ครูคะสวัส
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ เจอกันศุกร์หน้าลูก